สืบด้วยจากกระทรวงการคลัง ได้สั่งการให้กับสถาบันการเงินของรัฐ หมายรวมถึงธนาคารเพื่อสังคมอย่างธนาคารออมสินด้วย ปล่อยกู้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็แก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน ลดปัญหาหนี้นอกระบบ โดยธนาคารออมสินเอง ปล่อยกู้สินเชื่อ 3 ประเภทด้วยกัน ก็คือสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ สินเชื่อบุคคล P-Loan และก็ Digital Lending นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ทั้งนี้ออมสินเองก็จะออกสินเชื่อผ่านบริษัทเงินดีๆจำกัดหรือว่า Good Money ซึ่งจะเป็นบริษัทที่ออมสินได้จัดตั้งขึ้น ด้วยทุนจดทะเบียน 500 ล้านบาท เพื่อให้บริการสินเชื่อรายย่อย ทำได้แบบครอบคลุมความเสี่ยงที่สูงขึ้น เป็นแหล่งเงินทุนและการที่มีต้นทุนถูกลงและก็เป็นธรรม โดยจะใช้กลไกแข่งขันในเรื่องของดอกเบี้ย และก็ให้กู้เงินแบบไม่มีหลักประกัน โดยสินเชื่อตัวนี้จะปล่อยกู้ได้ทันที และก็ปล่อยกู้ในวงเงินสินเชื่อตั้งแต่ 8,000 บาท ไปจนถึง 30,000 บาทต่อราย และก็เน้นกลุ่มคนที่เป็นคนที่ต้องการนำเงินไปลงทุนค้าขายหรือว่าสร้างอาชีพเป็นหลัก เชื่อว่าโดยปกติแล้ว คนส่วนใหญ่จะไม่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินในระบบได้ เพราะว่ามีเครดิตต่ำและก็ไม่มีเครดิตทางการเงินมาก่อน ออมสินจะให้กู้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา และในอนาคตก็จะมีการปล่อยกู้ผ่านระบบออนไลน์ด้วย ซึ่งขณะนี้ออมสินเองก็อยู่ระหว่างพัฒนาแอปพลิเคชันที่เข้าใจง่ายที่สุด ออมสินเองก็จะกดดอกเบี้ยให้ต่ำกว่าตลาดการเงินลงมา อย่างเห็นได้ชัด 3-5% แล้วก็ให้กู้เงินผ่านบริษัทเงินดีๆ หรือว่า Good Money ซึ่งจะใช้ Alternative Data นั้นทำให้กระบวนการปล่อยสินเชื่อทำได้ง่ายขึ้น และการปล่อยสินเชื่อนั้นจะเริ่มที่ปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคล และก็ Nano Finance ก่อนในช่วงแรก แล้วก็ภายในเดือนเมษายน 2567 จะเริ่มปล่อยสินเชื่อ Digital Lending บนแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่เข้าใจง่ายที่สุด ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ